สวัสดีค่ะย่าตานะคะ วันนี้จะพามาเพาะเม็ดของอะโวคาโดโดยการแช่น้ำแล้วก็เพาะในขุยมะพร้าวนะคะเนี่ยอันดับแรกเราก็ต้อง เอาเปลือกสีน้ำตาลที่หุ้มเมล็ดเขาอยู่นี้ออกนะคะ เม็ดของเขานี่ออกก่อน จากนั้นใช้ไม้เสียบนะสักสาม สามขาเพื่อไม่ให้เขาจมลงไปในก้นแก้วนะคะนี่การเสียบก็ต้องเสียบให้ห่างจากรอยแยกนะคะ เราจะไม่เสียบทับรอยแยกของ กลีบเลี้ยงของหรือว่าของใบเลี้ยงของเขานะเนี่ยจากนั้นเราก็นำเอาไปแช่น้ำได้เลยนะคะ ส่วนขุยมะพร้าวกับดินปลูกธรรมดานะคะ อันนี้ย่าก็จะเอามาชำไว้นะ เมล็ดเนี่ยจะมีทั้งแก่ทั้งอ่อนนะคะ ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์การงอกอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ส่วนแก้วนี้มันมีฝานะ แก้วกาแฟมีฝาก็เลยไม่ต้องเสียบ เราเอาหย่อนลงไปในฝาของแก้วกาแฟเลยนะ พอได้ประมาณอันนี้ เกือบเกือบจะสองเดือนแล้วนะคะนี่เขาก็เริ่มแยกนะคะ อันนี้นี่เขาแยกกลีบเลี้ยงของเขาแยกออกมา เราดูด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะว่ารากของเขาก็กำลังจะงอกออกมานะคะ การงอกช้างอกเร็วเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเมล็ดด้วยนะคะ ถ้าเป็นเมล็ดอ่อนก็จะแห้งนะคะ คือมีสีดำแล้วแห้งไปเลยก็มีนะคะ ถ้าเป็นเมล็ดที่ค่อนข้างไปทางแก่ก็ออกช้าหน่อยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เรามาดู สำหรับที่เสียบไว้เห็นไหมคะว่ากลีบเลี้ยงของเขาเนี่ยจะแตกออกนะ อันนี้เพื่อที่จะแตกต้นขึ้นมา แต่รากของเขาจะแตกก่อนนะ ย่าจะเอาขึ้นมาให้ดูนะคะ เนี่ย อันนี้คือรากของเขาเริ่มงอกลงไปในน้ำนะคะ พอรากยาวระยะหนึ่งแล้วใบหรือว่าลำต้นของเขาก็จะแทงขึ้นไปข้างบนเลยนะ อันนี้เป็นการชำในน้ำนะคะ ส่วนชำในขุยมะพร้าวแล้วก็ดินปลูกนะ ก็เพิ่งแตกขึ้นมาต้นเดียวนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดที่แตกขึ้นมา คิดว่าพวกนั้นอาจจะไม่แตกขึ้นมาก็ได้นะคะ เพราะว่า เป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์นะ ผลเขาค่อนข้างจะอ่อน ทีนี้ย่าก็จะเอาไปย้ายลงในถ้วยกาแฟนะคะเนี่ยเห็นไหมคะว่ารากของเขาจะเยอะมากนะคะเนี่ยรากเริ่มขดแล้วนะก็เอาไปลงในถ้วยกาแฟเพื่อรากของเขาจะได้หยั่งลงไปลึกๆด้วยนะนะก็เอาดินเพิ่มเข้าไปแล้วก็ปาดก้นกาแฟเพื่อน้ำจะได้ซึมลงนะคะ อันนี้เป็นการเพาะอะโวคาโดแบบง่ายๆนะคะ ก็เอามาให้ชมกันนะคะ